รีวิวการเชื่อมกล้อง โฟร์ เค จี ห้า นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เสียบอะแดปเตอร์เข้าที่ตัวกล้องนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเปิดตรงนี้ค่ะ ใต้กล้องนะคะ จะมีฝายางให้เปิดนะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องใส่เมมการ์ด ช่องนี้จะเป็นปุ่มกดรีเซ็ตนะคะ ให้นำเข็มจิ้มกล้องค่ะ กดรีเซ็ตค้างไว้ ห้าถึงสิบ นาที รอสักครู่ค่อยทำการเชื่อมกล้องนะคะ เราจะมากดรีเซ็ตกล้องกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาทีนะคะ
รีเซ็ตสำเร็จ กรุณารอเครื่องรีบูต
จากนั้นนะคะ รอสักครู่นะคะ
กล้องเริ่มต้นทำงาน กรุณารอการเชื่อมกล้อง
โอเคค่ะ หลังจากที่ตัวกล้องนะคะ เอ่อ พูดจบแล้วนะคะ ให้เราเข้าไปที่แอป iCam สามหกห้า ค่ะ แอป iCam สามหกห้า นะคะ โหลดแอปลงมาให้อนุญาตใช้แอป จากนั้นลงทะเบียนใช้แอปให้เรียบร้อย หน้าตาหลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ให้เรากดไปที่บวกค่ะ โอเค เราจะเชื่อมกล้องแบบสแกนแบบนี้ก็ได้นะคะ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะคะ ตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเชื่อมกล้องนะคะ มือถือของเราต้องเชื่อม Wi-Fi บ้านที่เป็น สองจุดสี่ จี เท่านั้นนะคะ อันนี้เนี่ยมือถือของเราเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านเรียบร้อยแล้ว ในแอปเนี่ยก็จะเด้ง Wi-Fi บ้านขึ้นมาทันทีนะคะ ถ้า Wi-Fi บ้านตรงนี้ไม่ขึ้นนะคะ ให้เรากดไปไปที่เลือก Wi-Fi บ้านของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เรากด Wi-Fi บ้านค่ะ ให้เรากรอกรหัส Wi-Fi บ้านของเรานะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเช็ครหัส Wi-Fi บ้านที่ถูกต้องนะคะ จากนั้นกดขั้นตอนต่อไปค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้เรานำมือถือนะคะ กับตัวกล้องนะคะ ยกขึ้นมาสแกนพร้อมกันค่ะ
ได้รับสัญญาณ เชื่อมต่อเราเตอร์ไวไฟ
โอเค หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดติ๊กตรงนี้ค่ะ ฉันได้ยินเสียงเตือนจากอุปกรณ์ จากนั้นนะคะ กดขั้นตอนต่อไปค่ะ
เชื่อมต่อระบบคลาวด์ กรุณารอสักครู่ เชื่อมต่อสำเร็จ
ตรงนี้นะคะ ให้เราตั้งชื่อกล้องได้เลยนะคะ โอเค เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะคะ กล้องรุ่นนี้นะคะ สามารถซูมได้ถึง สิบ เท่าเลยนะคะ โอเค ซูมไกลได้ถึง สิบ เท่าเลยนะคะลูกค้า รุ่นนี้สามารถซูมได้ถึง สิบ เท่าเลยนะคะ โอเค สามารถปรับ เอ่อ เอช ดี นะคะ เป็น Full เอช ดี ได้ด้วยนะคะ สามารถพูดตอบโต้ได้นะคะ มีไฟอินฟราเรด แปด ดวง มีไฟ แอล อี ดี สี่ ดวง ทำให้มองเห็นภาพคมชัดในที่มืด
Hello. Welcome. Hello. Welcome.